นะพี่มีหมาอยู่อ่าอยู่บ้านแฟนเก่านะคะ แต่ว่าด้วยที่ไม่อยู่บ้านนี้เพราะว่าบางทีทำงานออกเช้าแล้วกลับเย็นๆค่ำๆเลยสงสารน้อง สงสารเด็ก ก็เลยคิดว่าอยู่บ้านแฟนเก่าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เขาอยู่บ้านตลอดเวลาอย่างนั้นดีกว่า ไม่เหมือนแมว ไม่เหมือนแมวเหมียว ถ้าแมวนี้อยากเลี้ยงอยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาเนาะ ถึงเราอยากอยู่กับเขาตลอดเวลาเขาก็ไม่อยากอยู่กับเราตลอดเวลา หนูเผลอหลับตื่นมาพี่ปอยังไม่ไป เราทำไมไม่หลับต่อ ตื่นมานั่งกดนิ้วชาอีก ใกล้ละใกล้แสนละ คุณเอิญพลาดเลยไม่รู้จักพี่โปเลย เมื่อกี้ทำความรู้จักพี่โป เมื่อกี้ไลฟ์กับ แม่เอ็มแล้วก็มาลิมาค่ะ แล้วก็แรนดอมเชิญ ผู้โชคดีมาร่วมพูดคุยกันตลกดี แต่งงคนอะไรนะ โอปอเนาะกลายเป็นนางงามเฉยแต่แรกนึกว่าแฟนนางงาม แล้วก็กลายเป็นนางงามเองด้วย น่ารักดีนะคะ แล้วคุยสนุกด้วยนะ แบบตามมุกทันเกินอะแกล้งไม่ได้เลยอะ คุณโรซี่ไปไหนมาเห็นนะ <laughs> ไม่ต้องรีบกดให้ถึงแสนก็ได้ค่ะ แหม พี่นกมาม่ายังไม่ย่อยเลย ขึ้นหมูอูด พอหน้าสดสวยจึ้ง พอแต่งหน้าดูไม่ได้เลย อย่างนี้หรือเปล่า น้องโอปอเมื่อกี้นางงามเก่าวิธีข้างบ้านคนตามเยอะเนาะ เป็นล้านเลยเนาะ เห็นน้องบอกอันเก่าของน้องสามล้านเลยนะคะ แต่ว่าปลิว หายไปแป๊บเดียวเอง ตาพิเศษเห็นนะ อุ๊ย ไม่ใช่พี่นกนี่ พี่ อ๋อ พี่ฝ้าย พี่ฝ้าย I'm sorry ค่ะ ผสมรวมกันหมดแล้ว ด้วยความดึก นาง skill ระดับดาว TikTok เฮ้ย เราอยากเป็นดาว TikTok บ้างอ่ะ วันนี้ก็ลองเต้นอันนี้แล้วนะ มูราสกิอ๋อชื่อเพลงอะไรนะ มูราชิ เนี่ย เงี้ย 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 แล้วก็อะไรอ่ะ เงี้ย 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 นี่ไม่ได้อ่ะ เราเต้นได้แต่มันแค่ เวลาเราอัดกดอัดตัวเองแล้วเราขำอ่ะ มันแบบ มันเขินกล้องมันไปได้อ่ะ อาการเนกาสโต ลูกแม่บุโกะใช่ไหม ใช่ค่ะ แม่ลูกผูกจิต ลงเลย ขอจุ่มปังๆ แต่มันเอายัง ใกล้ละ ใกล้ละพี่กุ้ง ไปหัดเต้นแล้วชวนยายมาลีเต้น ต้องชวนมาลีหัดเต้นด้วยก่อนอื่น 私は star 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 ลบไปแล้วคุณคอนนี่บอกว่าอุ้ยแสนหนึ่งแล้วพี่กุ้งอะไรแล้ว คุณจ๋าไปยัง คุณฝ้ายมาม่าย่อยยัง คุณจ๋าหายไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย พี่นกพร้อมไปยังคะ คุณหมูดูไบ มีใครอีก คุณหมูอูด ไปนอนไว้มาใหม่ อยู่ตลอดเงาน่ารักเกิน ป่ะ ไปนอนกันดีกว่า ได้แล้วไปดูซีรีส์ต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนอน อุ๊ย ดูเรื่องอะไรอ่ะ ไหนใครมีซีรีส์อะไรตอนนี้แนะนำบ้าง ขอแป๊บนึงขออีกหนึ่งนาที แนะนำซีรีส์น่าดูหน่อย น้องหมูนอนอยู่ค่ะ อ๋อ คืออยู่ด้วยกันเลยเหรอคะพี่กุ้งเอาเอ็นดู น่ารักเกิน ฝากน้องหมู น้องหมูกับพี่กุ้ง น่ารักมาก หมูหมึกกุ้งมีมีมีพี่หมึกไหม หมูหมึกกุ้ง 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 เก่งนะจะบอก ดูซีรีส์จีนพระเอกหล่อ ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ต้องอ่านซับเมื่อยตา เป็นแฟนกันค่ะ น่ารักเกิน เหม็นความรักนะ สวัสดีค่ะ ตอนประกวดคือสวยมากจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพร้อมพงษ์ตอนนี้ก็สวยนิดนึง ตอนประกวดสวยมากหน่อย ตอนนี้สวยน้อยหน่อย คุณเอิญจะไปยังเร็วกลับไปนอนต่อ ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์หรอ สืบสันดานบางคนก็บอกสนุก บางคนก็บอกไม่สนุก แต่ไม่ค่อย ดูไปนิดนึงก็ อืม ในแอปดูหนังเขามีซับ ก็นั่นน่ะ มันขี้เกียจอ่านซับ ทำไมทุกคนมีแฟน จริง มันมีแต่เพื่อน ใช่สิ ไปดูสองเอฟหลับเนาะ ดูไปสองเอฟหลับ มันบาได้ เดี๋ยวไปดูอันนี้อีกดีกว่า ดูโอ้แต่มันจะเศร้าเนาะ ยังไม่อยากไปเลยอ่ะ อยากดู อยากรู้เรื่องที่เราควรจะดูต่อไปสักหนึ่งเรื่อง เพราะช่วงนี้ก็เริ่มมีเวลาว่าง จะย้อนกลับไปดูเหรอ แต่ซีรีส์ที่ชอบมากๆคือ Gilmore Girls นะคะ เคยดูไหม Gilmore Girls ชอบอืม Friends ก็สนุก Gilmore Girls Gossip Girls แล้วก็อืม Supermarket เหรอ มันชื่ออะไร Superstore Kim Kim's Department Store เหรอ Kim อะไรนะ Kim Convenience Store เรื่อง Wonder Woman เป็นซีรีส์เหรอคะพี่กุ้งหรือว่าเป็นหนัง ชอบแนวแบบ ได้หลายแนวอะ Vampire Diary เก่าไปปะ แล้วก็มีอะไรนะ อ้าวจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วอะ คริสตัลคริสตัลแม่เลี้ยงชื่อคริสตัลที่แบบเป็นครอบครัวไฮโซ True Blood เคยดูไหม ไม่เคยค่ะ มีใน Netflix ไหมขออันที่มันมีใน Netflix นะ ดู Bridgerton ดูค่ะ ดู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 แล้ว Bridgerton แล้วมันมีภาคแยกออกมาเป็นใครนะ Lady something ของแบบใน Bridgerton ใช่ปะ แล้วก็ดูอะไรนะโหดูเยอะมากเลยแต่ว่าลืมชื่อไปหมดแล้ว สมอง Dynasty ใช่ใช่ใช่คุณ Double S ที่บอกว่าแม่เลี้ยงชื่อคริสตัลนะคะ แล้วก็อะไรนะที่มันออกออกนอกลู่ไปแล้วอะอ๋อที่มีร้านกาแฟร้านอาหารเช้าชื่อ Pops ดูดิจำได้แต่อะไรแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ Archie พระเอกชื่อ Archie Archibald อืมแล้วก็มีชื่ออะไรอีกนะ Jughead Jughead เร็วบอกมา Riverdale คุณทำว่าสายซีรีส์เหรอ The Riverdale ถูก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 แล้วก็มีอะไร Gossip Girl Gossip Girl นี่ก็คือดูประมาณสามรอบแล้ว ชอบเซเลน่ามาก แล้วก็ชอบ Blake Lively ไปเลย แล้วก็แบบทุกวันนี้ก็คือ happy กับเขามากที่เขาแบบมีแฟนเป็น Ryan Reynolds แบบ perfect family I'm happy for her แบบน่ารักมากนะคะ แบบเป็นอีกหนึ่งไอดอลในการใช้ชีวิตเลยนะ แบบนามสกุล Lively ของเขาก็คือความ lively จริง ๆ แล้วแล้วเราเห็นเขามาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วสุดท้ายเขาแบบประสบความสำเร็จกับชีวิตคู่อะแบบดีจังเลย ชอบแบร์สเหมือนพี่กุ้ง ชักแบสชอบชักแบสอ๋อพี่ชอบเนทเนทอาร์ชิบอลนาธาเนียลแต่ชอบชื่อของพ่อพ่อเนทชื่ออะไรนะบาธบาธมิบาธมิวบาธอะไรสักอย่าง Mask Girl ไม่ค่อยดูเกาหลี จริงๆ ชอบดูเกาหลีค่ะพี่กุ้ง แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือดูเกาหลีแล้วรู้สึกเสียเวลาชีวิต เพราะว่ามันทำอย่างอื่นไม่ได้เลยต้องอ่านซับ แต่แบบซีรีส์ฝรั่งเราอาบน้ำไปด้วยได้ เราทาครีมแต่งหน้าขับรถอะไรเงี้ยได้ สนุกเหรอคะ เอาไว้ไปไปหาดู เอ่อ Netflix มีไหม เราพูดคำว่า ในนี้ได้ไหม แต่ I love TikTok นะ TikTok still my number one number one application ชอบด้วยเกาหลีสะดุ้งเลย อันนี้ภาคไทย อ๋อ บอกชอบภาคไทยต้องแบบภาคเท่านั้น เบลคเป็นผู้หญิงที่สวยและเป็นไอดอลการใช้ชีวิตน้องคุณพร้อมพงษ์อยากเป็นแบบเขา ชอบตั้งแต่แบบบุคลิก ผม หุ่น หน้า เสียง ชอบหมดเลย นานา after school เล่น นานาอ๋อเหรอคะ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวลองไปหาดู Mask Girl เอออ๋อ ดูแล้วดูแล้ว ที่ใส่มาสแล้วก็เต้นไลฟ์ใช่ไหม ดูแล้ว ลืม สรุปไม่ได้นอนหรอกวันนี้ คุณฝ้ายก็ไม่ต้องดูซีรีส์ละ พี่นกหลับไปแล้วป่านนี้ <laughs> มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ